ไปหาดงเติมวะมึงว่ะ กลางมาได้
ช่วงยังแหม่วะ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับ พบกับผม MALOD channel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ จะไปทริปนะครับ ทริปเล็กๆนะอะไร ไป เนี่ยครับ สบเมาะกับผ่าหอบนะครับ ที่ลำปางนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปนี่ครับ อันนี้ไม่ได้มาเติมน้ำมันครับ มาเช็คลมยางนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเช็คลมยางนะครับ เช็ค อะไรให้พร้อมนะครับ ก่อนที่จะ เดินทางไกลนะครับ เพื่อนๆดูน้ำมันอะไรให้พร้อมนะครับ
Nope.
นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับฮะเนี่ย ก็สำหรับส่วนตัวผมนะครับ คือผมไม่ได้ใส่ยางเล็กมากนะครับ แต่ผมจะเอาเนี่ยตรงที่อาร์มมันเป็นหลักเลยนะครับ ของผมก็จะประมาณอยู่นะ ตรงหน้าประมาณสามสิบนะครับ ข้างหลังสามสิบสองนะครับ ก็ใช้แบบในปั๊มนะครับ มันวัดง่ายดีนะครับ ถ้าเติมแถวแบบ ร้านซ่อมรถอย่างเงี้ยมัน กะยากนะครับ เดี๋ยวล้อมันจะเด้งเกินครับ นี่ก็ค่อยๆขี้สายมานะ ไม่ต้องบอกก็ได้ขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะเร่งความเร็วให้เพื่อนๆดูเลยนะ โอเคครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นแบบ ขั้นตอนที่สำคัญเลยนะ เพราะว่าผมเคยยางรั่วเลย <laughs> เพราะว่าแบบยางอ่อนเนี่ยแล้วเดินทางไกล แล้วถ้า ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็รั่วนะครับ รั่วตรงไอ้จุกเติมลมเลยนะ เออนะครับ ถ้ามันไม่ไม่มีร้านปะยางใกล้ๆมันก็ นะครับ เดือดร้อนนะครับ เสียเวลาอีก ครับ ก็เช็คให้ดีนะครับ สำหรับผมมีเช็คแค่ลมยาง อ๋อ หลายคนถามอาจจะ น้ำมันเครื่องใช่ไหม แต่ แต่ผมถ่ายยังไม่ถึงเดือนไงน้ำมันเครื่อง ผมก็เลยไม่ได้เช็คนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางไปที่จุด นัดรวมตัวกัน
Surprise, motherfucker.
โอเคครับผม ก็มาถึงที่นัดพบนะ ก็ ก็เป็นจุดที่รวมตัวกันนะครับ รวมตัวแล้วก็ไปพร้อมกันนะครับ
Nope.
ก็มันเป็นที่หอแห่งหนึ่งนะครับ ในลำปางนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางเข้าตัว อำเภอแม่เมาะเลยนะครับ ก็ระยะทางจากนี้ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบโลนะครับ กะเอานะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิด Google Map ไง ว่าแถวนั้นมันก็ ใกล้อยู่นะครับ ก็จำได้อยู่นะครับ โอเคถึงขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็ลืมบอกครับ คลิปวิดีโอนี้สามารถดูไปเลยนะ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับความชัดนะครับ สุดยอดไหมล่ะ แต่มันจะได้กลับมาการแบบใส่วิดีโอแทรกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นผมขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับ เพราะว่าในแอปนี้มัน ใส่ไม่ได้ครับหรือโทรศัพท์คนอื่นอาจจะใส่ได้ครับมันแล้วแต่สเปคโทรศัพท์ด้วยนะครับ แอปที่ผมตัดต่ออยู่ก็นะครับ มันจะได้แบบวิวสวยๆไงเออ ภาพคมชัดอะ ระดับ เอช ดี Full เอช ดี เลย ชมกันเลย
มันไกลก่อ น้ำพอง นี่บ่ก่อ เหลือก่อ ไก่เลียทุ่งบ่ตองก่อ ฮะ แล้วรู้มันไก่บ่ไก่ แล้วหานำอันที่หู ไม่หาตรงเติมวะนี่ว่ะ หามได้ โอ้โหไม่พอเราก็ได้หรอ กินขนมแล้วนี่แบบ
ก็เดี๋ยวจะเข้าตัวอำเภอแม่เมาะเลยนะครับ ก็เดินทางไปนะครับแดดแรงมากเลยครับช่วงนี้เป็นช่วงแบบ สิบเอ็ดโมงเที่ยงอย่างเงี้ย แดดแรงชิบหายแล้วก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยไงดู ก็นะครับก็คลิปนี้ก็เก่าแล้วนะครับประมาณ
ไปนำ
เอ่อ วันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับ เจ็ดหรือหกเนี่ยครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับน่าจะวันที่เจ็ดนะพูดผิดนะครับ ก็เจ็ดกรกฎาคมหกสามนะครับ ก็ดองไว้เป็นเดือนนะครับกว่าจะเอามาตัดนะครับ ก็กำลังศึกษาอยู่เนี่ยว่า จะทำยังไงให้มัน ดูวิดีโอชัดขึ้นนะครับเพราะว่าปกติผม อัพในกล้องเนี่ยจริงๆถ่ายเป็นพันนะแต่ว่า อัพในแอปตัดต่อมันได้แค่เจ็ดร้อยยี่สิบเอง ก็เดี๋ยวนี้ก็โหลดเวอร์ชันล่าสุดมาแล้วครับก็ สามารถทำได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเติมน้ำมันกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ เดินทางเข้าสู่ สบเมาะกันเลยโอเคจุกรู โอเคครับผม ก็มาถึงครึ่งทางแล้วครับ ดูแบบท้องฟ้าอย่างสวยอะจริงๆนะ ในกล้องแบบอย่างสวยใช่ไหม ความจริงร้อนชิบหายแล้วครับ แต่ก็สนุกดีครับ
Where you could shine over me, shine over me. Where you could shine over me. Where you could shine over me.
A few moments later.
ก็สีท่าใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็ขับไปแหมสักจำล่ำก็น่าจะถึงแล้วนะครับ ก็อีกประมาณไม่ถึงห้ากิโลแน่นอนครับ โอเค รออีกใจนิดเดียว
สี่ Remix
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ว่าผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลไกลอยู่ไหนลองบอกอายมา อายอยากดูเปิดประตูเข้าหัวใจไม่ได้เจ้าชู้ว่าแต่บ้านหนูอยู่หนใดบอกให้รู้ เมื่อไรที่หนูต้องการอายโทรมาได้เสมอเมื่อหนูนั้นต้องการ และจะให้ทำยังไง ผมไม่เข้าใจทำไมคุณรักเขานักหนา และจะให้ทำยังไง หรือต้องแค่หายและไปตามทางที่ต้องการ
ดีเจไนท์รีมิก
ว่าผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลไกลอยู่ไหนลองบอกอายมา วันทั้งวันก็ดีแต่สิคนซึ่งตึงเธอคงไม่หันมา น้องสาว
ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ ก็เป็นคลิปนี้ก็เป็นคลิปถ่ายนะครับ ถ่ายขับมาตอน ขับมาเฉยๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายเก็บบรรยากาศตอนเที่ยวตอนกินอะไรนะครับ เพราะว่า คือ มันก็ตอนกินก็คือกินนะครับ ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่ามันบรรยากาศเป็นยังไงอย่างนี้ก็ลอง search Google ได้นะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มาถ่ายแบบทริปเล่นๆเฉยๆนะครับ ถ่ายอัดกล้องชิวๆไปนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปเจอกันต่อใน อี พี หน้าครับ อี พี หน้าจะเป็นการแบบ ขับกลับอะ ขับกลับนะครับ วิวสวยมากเลย แบบว่าเป็นแบบทางลูกรังอย่างเงี้ย ท้องฟ้าอย่างสวยครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็ขอตัวจอดรถก่อนนะครับ แล้วก็ ไป เที่ยวข้างในก่อนนะครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ จุกรู